คุณหมอสามารถนำ Lepticore ที่เป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมและราคาแพงและเป็นสื่อสารยากนะครับเรื่องเลปตินกับไกลซินนี่เป็นเรื่องใหม่แม้กระทั่งคุยระดับนักวิทยาศาสตร์หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจเยอะแต่คุณหมอสามารถนำเรื่องที่เข้าใจยากและเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจสามารถมาทำตลาดยังสินค้าได้อย่างประสบความสำเร็จ ถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมงานกับแบรนด์ของคุณหมอของขวัญหรือ DRKK ต้องบอกว่าเป็นเกียรติเรารู้สึกประทับใจจริงๆต้องบอกว่าผมก็อยู่ในวงการมา 20 กว่าปีพัฒนาสินค้าให้ก็หลายร้อยแบรนด์นะครับแล้วก็เมื่อผมเจอที่ brand owner ที่เป็นตัวจริงที่มีทั้ง passion และมีทั้งความรู้ในที่นี้ไม่ใช่แค่ความรู้ในตัวสินค้าแต่มีทั้งความรู้ด้านการตลาดและมี vision ที่ไกลเนี่ยต้องบอกว่ามันพิเศษมันหายากมากๆซึ่งผมก็ต้องยอมรับเจอคนมาหลายประเทศทั่วโลก 30-40 ประเทศทั่วโลกเราคุยระดับ CEO founder มาเราก็รู้ว่าใครคือตัวจริงแล้วผมเวลาได้เจอคุณหมอผมรู้เลยว่าอันนี้คือตัวจริงแล้วก็ คุณหมอไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณหมอพูดออกมาแต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของความไว้วางใจคือคุณพูดแล้วคุณทำยังไงซึ่งตัวนี้สำคัญการที่คุณหมอเลือก Lepticore ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นวัตถุดิบที่เป็นนวัตกรรมและสิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าข้ออ่อนของส่วนนวัตกรรมคือราคาที่แพง ซึ่งทำให้หลายครั้งคนอยากจะใช้ของดีแต่ใช้ไม่ได้เพราะราคามันต้นทุนสูงมันทำตลาดมันไม่ใช่ง่ายทำสินค้าที่ราคาแพงเราต้องใช้คำอธิบายมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลายคนแต่คุณหมอสามารถนำ Lepticore ที่เป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมและราคาแพงและเป็นสื่อสารยากนะครับเรื่องเลปตินกับไกลซินนี่เป็นเรื่องใหม่แม้กระทั่งคุยระดับนักวิทยาศาสตร์หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจเยอะแต่คุณหมอสามารถนำเรื่องที่เข้าใจยากและเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจสามารถมาทำตลาดยังสินค้าได้อย่างประสบความสำเร็จผมใช้คำว่าสร้าง World Record หนึ่งหรือว่าอย่างน้อยในชีวิตผมที่ผมได้ร่วมงานกับหลายๆลูกค้าอันนี้คือหนึ่งใน best record ที่เกิดขึ้นจริงเพราะว่ามันหายากนะครับภายในแค่3เดือนส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาผมพัฒนาสินค้า3เดือนแรกคือช่วงของ survey testing product มันจะค่อยๆคลำทางแต่คุณหมอสามารถ break record success ล้านกล่องใน3เดือนเนี่ยผมต้องบอกว่าอันนี้ amazing นะครับมันอาจจะเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งมาให้บริษัทเหมือนชื่อคุณหมอเลยผมว่ามันเป็นของขวัญแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ของขวัญให้เรานะแต่มันเป็นของขวัญให้กับคนไทยเพราะว่าสมมติว่าคนไทยจริงๆปัญหาเรื่องลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันเป็นมานานแล้วเขาก็อยากจะได้ของที่มันดีปลอดภัยแต่เขาก็หายากบางตัวคิดว่าใช่ลดเร็วแต่สุดท้ายมันเจอเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีกลับมาอ้วนหรือว่าเกิดอาการข้างเคียงเยอะซึ่งผมดีใจมากที่แบบวีโคล่าเนี่ยใช้
คริสต์มาส
Lepticore แบบเต็มโดสและไม่ได้ทำให้มันใส่อะไรที่ปนเปื้อนที่มันดูอันตรายมันตอนนี้เป็นหัวใจเพราะมันทำให้ผู้บริโภคที่กินแล้วมันเห็นผลมันดีในระยะยาวต้องบอกว่าอันนี้เป็นทั้งความประทับใจแล้วรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับคุณหมอของขวัญมากๆเลยครับ ต้องชัดเจนเลยครับถ้า partner ถ้า brand owner มาเป็นคุณหมอเนี่ยส่วนใหญ่จุดเริ่มต้นเนี่ยคุณหมอจะชอบของานวิจัย <laughs> ขอ research นะครับส่วนใหญ่จะมองเรื่อง research เป็นเรื่องหลักแล้วไม่ใช่แค่มี research แล้วจบมันต้องเป็น research ที่น่าเชื่อถือต้องเป็น public ที่มันแบบตีพิมพ์ระดับโลกนะแล้วมันผล research ต้อง significant ได้ว่าดีเรื่องอะไรด้วยเพราะบางครั้งสินค้ามี research เยอะแต่แล้ว result มันก็ไม่ได้ significant ขนาดไหนแพงขนาดนี้เทียบกับตัวทั่วไปก็ไม่ได้แตกต่างทำไมต้องเสียของแพงฉะนั้นแค่คำว่ามี research มันไม่เพียงพอนะครับแต่สำหรับคุณหมอของขวัญหรือแบรนด์คุณหมอหลายท่านที่เขาลงลึกเนี่ยเขาจะดู research แล้วอ่าน research แล้วจะดูว่าเอ๊ะผลมันน่าเชื่อถือจริงไหมแล้วสิ่งนี้มันมีประโยชน์จริงไหมแล้วกลไกเนี่ยมันเป็นกลไกที่ตอบสนองในผลลัพธ์จริงๆหรือเปล่าเพราะบางครั้ง result ดีแต่กลไกไม่ตอบสนองก็ไม่รู้แล้วมันมาจากไหนแล้วซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์คุณหมออย่างคุณหมอของขวัญหรือแบรนด์คุณหมอท่านที่เขาลงลึกเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วพอคุณหมอที่ลงลึกเรื่องงานวิจัยเนี่ยมันเกิด passion ขึ้นในตัวหมอเกิดความว่ามันเวลาสื่อสารกับผู้บริโภคผมรู้ว่าคุณหมอจะสามารถถ่ายทอดยังไงเพราะว่าบางครั้งเรื่องระดับพวกนี้มันเป็นเลเวลระดับต้องนักวิทยาศาสตร์หรือคุณหมอถึงเข้าใจแต่การที่จะสื่อสารออกมาให้ผู้บริโภคในตลาดตอนนี้เข้าใจนี่เป็นเรื่องยากแล้วยิ่งต้องบอกว่าตลาดประเทศไทยเนี่ย health claim อะไรเนี่ยก็ยากเพราะมันเป็นกฎหมายของอย.ที่ไม่สามารถว่าอาหารเสริมมันรักษาได้แต่จริงตลาดโลกมันไปถึงเลเวลนั้นแต่เราจะพูดแบบไหนที่จะทำให้คนเข้าใจแล้วยังถูกต้องเนี่ยอันนี้เป็นเรื่อง challenge แล้วผมว่าคุณหมอทำได้อย่างเรียกว่าน่าประทับใจเลยครับ
เอาเข้าจริงนะ อันนี้ไม่เคยบอกคุณนัทเพราะจริงเราไม่ได้เลือก Lepticore จาก 3C จริงๆแล้วเนี่ยดูว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วจังจริงๆแล้วเนี่ย หมอเนี่ยสั่ง Lepticore มาจากอเมริกา เอามาลอง test ก่อน 3 เดือนก่อนจะ launch วีโกล่าคือโดยปกติเนี่ยเราจะเดินเข้าหาซัพพลายเออร์สาร มีสารอะไรมั่งเลือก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  no แต่ว่า ตอนที่ทำวีโกล่าค่ะ เรา research มาประมาณครึ่งปี
อืม
และเราสั่งสารทั่วโลก
อ
มาลอืง Lepticore คือหนึ่งในนั้น
ม ว้าว
และลองกันแบบโอ้โหลองกันแบบ 50 คน ไม่ได้ลองกันน้อยๆ
ว้าว
เพราะว่าเราต้องแจกเลยแจกลูกค้าในคลินิกแจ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 กพนักงานเฉพาะพนักงาน KKC ก็มีอยู่ 400 คน
ว้าว
ดังนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันดูเหมือนเอ้ยง่ายเอานี่ใส่กล่องเอา Lepticore stamp แล้วโอ้ย success เลยจริง ๆ ไม่ใช่ เบื้องหลังการถ่ายทำมันมีเยอะกว่านั้นแต่เรายังไม่ได้เคยบอก
อืม
3C ว่า
อืม
เรา start จาก Lepticore start จากงานวิจัยสตาร์ทจากผลลัพธ์
อืม
และเราหาว่า Lepticore ใครนำเข้า
อืม
มันเลยมาที่มาของการมาดีลกับ 3C
ว้าว
ค่ะ
ว้าวอันนี้ก็เป็น insight เรียกว่าคุณหมอมองหาในระดับโลกเลยแหละเรียกไปกว้านหาอะไรในระดับโลกที่มันดีที่สุดก่อนแล้วก็ลองกับตัวเองที่ตกใจก็คือหมอลองในคลินิกด้วยแล้วลองในกลุ่มใหญ่
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยเราเก็บสถิติและไม่ได้ลองเฉพาะ Lepticore เฉพาะ Lepticore ก็ลองก็ 14 วันแล้วอะ
อืมอืม
แล้วก็คนอื่นๆๆๆใช้เวลา 3-6 เดือนในการแบบมาฟันธงว่าชอบอันไหนที่สุด
พอได้ยินอย่างนี้เรารู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบแจ็คพอตนะครับแต่มันคือเรื่องที่ถูกสร้างมา มั่นใจมาลองมาจนมั่นใจแล้วทำตลาดด้วย passion ออกมาจริงๆ แล้วมันเชื่อว่าที่คุณหมอบอกว่าตั้งเป้าจะให้สินค้าที่ใช้ Lepticore เนี่ยแบรนด์ไทยเนี่ยจะเป็นแบรนด์แรกที่ขายดีอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยผมว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับสุดยอดมาก
อีกอย่างหนึ่งที่เป็น Key Success ก็คือเราเป็นแบรนด์เดียวที่ตัวแทนที่ขายเป็น10 แบรนด์กิน
อืม
ถ้าคนขายเชื่อระดับที่กิน
อืม
สิ่งนั้นจะขายดีค่ะ
ว้าว
ตัวแทนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเขาขาย 20 แบรนด์
ใช่
แต่ว่าเขากินกี่แบรนด์ก่อน
ใช่
อ่ะโดยเฉพาะตัวแทนที่ขายอาหารเสริมกลุ่มลดน้ำหนักจะไม่กิน เพราะรู้
อืม เพราะกลัวด้วย
เพราะกลัว
ใช่
แต่เราเป็นแบรนด์เดียวที่ตัวแทนกล้ากินและติดทุกคน และไม่ใช่แค่วีโกล่าไม่ใช่แค่ Lepticore หลายๆตัวที่เจ้าของบริษัทตัวแทนใหญ่ๆอะค่ะที่ยอดขายแบบเป็นร้อยๆล้านต่อปีเนี่ยพูดเลยว่าเขากินของเราคนเดียว
เยี่ยมเยี่ยมเลยจริงๆอันนี้ต้องบอกเป็นหัวใจจริงๆนะครับถ้าแบรนด์ไหนมั่นใจในสินค้าตัวเองเนี่ยเรากินเองแม้ทั้งผมนะครับถ้าเราส่งสารเราพัฒนาให้ลูกค้าอะไรเรารู้ว่าลูกค้าอะไรเนี่ยใส่จริงใส่เต็มผมก็กินเองผมกล้าแนะนำให้คนที่เรารักอันนี้ไม่ใช่แค่กินแบบแค่ลองสั้นๆนะเพราะมันคือเรื่องของกินระยะยาวนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมว่าเป็นหัวใจนะครับที่
ใช่
success ว่ามันต้อง trust ตั้งแต่ตัวสินค้าตัวเองแล้วเรากล้ากินเราถึงจะบอกต่อได้อันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่แบ่งปันเป็น
ค่ะ
sharing ที่สร้าง inspiration ให้กับ 3C ในการพัฒนาต่อยอดในหลายๆตัวเพิ่มขึ้นเลยนะครับ
จ้ะ